เรามาฝึกอ่านคำที่มีสระอำและสระไอ เพื่อให้อ่านได้คล่องและเข้าใจความหมาย เริ่มจากสระอำ กอำกำ อ่านว่ากำ ขออำขำ อ่านว่าขำ ตอำตำ อ่านว่าตำ ชอำชำ อ่านว่าชำ กอำกำ ยอำยำ อ่านว่ากำยำ จอำจำ ปอ อี ปี อ่านว่าจำปี รออะระบอำบำ อ่านว่าระบำ ทอำทำ นออา นา อ่านว่าทำนา ต่อไปเป็นสระไอ ไม้ม้วน ซึ่งใช้อยู่ 20 ม้วน ครั้งต่อไปครูจะสอนท่องนะคะ วันนี้ฝึกอ่านคำง่ายๆกันก่อน จอ ไอ ใจ อ่านว่า ใจ ยอ ไอ ใย อ่านว่า ใย บอ ไอ ใบ อ่านว่า ใบ จอ ไอ ใจ ดอ อี ดี อ่านว่า ใจ ดี บอ ไอ ใบ ชอ อา ชา อ่านว่า ใบ ชา ทออำทำ มอ ไอ ไม่ อ่านว่า ทำ ไม่ ขยันฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดใจ ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ